สวัสดีครับ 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 ในเกม ดราก้อนบอล แบทเทิล ครับ เป็นเปิดครับ อ่า กาชาตั๋วฟรีครับ ตั๋วฟรีฉลองห้าปีครับ มาลุยเลยครับ เป็นการเสียเวลา ตอนนี้มี ลุ้น แอล อาร์ นะครับ แอล อาร์ ซ่อนอยู่มีเยอะเลยนะ ก็มีตัวเก่งหลายตัวแล้วตอนนี้ คู่นี้ครับ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจครับ อย่าลืมกดไลค์กดไลค์กดแชร์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งครับ เพื่อเป็นกำลังใจ อี ซี เอ็น อ่า ได้ของดีครับ มีสิทธิ์เป็น แอล อาร์ ด้วย โอ้ ได้ สามตัวครับ เอส อาร์ สามตัว เอส อาร์ สามตัว เป็นตัวฟรีที่ต้องเปิด ของฟรีครับ ใครๆก็ชอบ อืม ตอนนี้ผมก็มีแล้ว ก็เก่งกันได้นี่เก่ง ก็ยังถือว่าเกลืออยู่ <laughs> เพราะมีแล้ว ตัวซับเก่งครับ อืม วีเดล ไม่ใช่ ไม่ใช่วีเดล ตอนนี้ก็ ต้องรอโดคัง น่าจะจำไม่ผิด ครั้ง ครั้งตอนนี้น่าจะต้องรอโดคัน จำได้ว่าต้องรอดูครั้ง อืม เก่งนะ ตัวนี้เป็นตัว ลด damage สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เก่งครับ ตัวนี้เก่ง ตัวสีแดง ครั้งนี้ใช้งานได้ ลด damage ได้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่า ใช้งานได้อยู่ เก่งครับ ตอนนี้ผมจำได้ว่าต้อง ต้องรอ อี ซี แต่น่ากินนาน <laughs> แอปคุยต่อ เรื่องการเสียเวลา แต่ไปยึดโต้สีเขียวก็โอเคอยู่ครับ แต่ผมมีแล้วไง เป็นตัวซับ ซัพพอร์ตที่ดีครับ อืม แล้วบินเดี่ยว อ้าว นี่ ซี พี เอ็น โอ้ ดวงดีติดกันสอง สองรอบแล้วนะ แอล อาร์ หรือเปล่า การันตี เอส อาร์ ครับ ระยะสาม ถอยเป็น แอล อาร์ ด้วย ซี พี เอ็น นี่มีสิทธิ์ได้ แอล อาร์ นะ อืม แต่ละตัวเกลือไปตามระเบียบ <laughs> อย่างว่าของฟรีเนาะ อ๋อ ตอนนี้ผมมีแล้วก็ เก่งนะ แต่ว่าสำหรับผมก็คือว่าเกลือ <laughs> เขามีแล้ว นี่ถือว่าเกลืออยู่ครับ กดเส้นทางได้ ไปเปิดต่อ แอล อาร์ สักตัวไปแล้ว มันเก้าสิบ เก้าสิบไอ้ตัว เก้าสิบเอ็ดตัว แอล อาร์ ได้ แอล อาร์ สักตัวยังดี หรือว่าได้ตัวที่ไม่เคยได้ ตัวคังเฟสอะไรเงี้ย อืมแล้วตัว อันทีนี้น่าจะเกลือหมดฮะ นั่น <laughs> ฮิโต้โหโหนะ อืมตีนี้ก็น่าจะเกลือครับ ระยะสามไหมนี่ระยะสาม ระยะสามนี่ เอส เอส อาร์ อืมระยะสองเกลือครับ ไปเรือ เกลือแน่ ต้องรีบเปิดหน่อยว่ามัน เก้าสิบเอ็ดใบมันเยอะครับ เบสต้าอืมน่าจะลุ้น แปลงร่างนะ ไม่แปลงครับ ไม่ยอมแปลง ระยะสามไหม อืมเกลือครับ <laughs> ถ้าไม่ใช่ระยะสามนี่เกลือครับเพราะระยะสามมันการันตี เอส อาร์ ไปเร็วๆเลย อืมเดี๋ยวจัด เริ่มจะเกลือแล้วครับ แน่มามาติดแรกดีสองมาติดแรกดี มาเออมาแล้วครับ เอส อาร์ มาละโผล่แล้วครับ น่าจะเป็น แอล อาร์ ด้วยนะ มีตัวได้ผมไม่แน่ใจว่าได้ แอล อาร์ แต่บางทีมันก็ได้นะเคยได้อยู่ แอล อาร์ แต่ เอส อาร์ ได้อยู่แล้ว อย่างน้อยหนึ่งใบ ลุ้นกันตัวเลยครับ โอ้ตัวสุดท้ายเลย มาแล้วโอ้โอเคตัวนี้ถือว่าเก่งครับ โอ้เส้นทาง สำหรับผมถือว่าเกลือไม่มีแล้ว <laughs> โอเคโปรเส้นทาง ตัวนี้เก่งมากครับ ตัวโคตรโคตรเทพครับ เมื่อเจอเพียวไซย่ากับยูนิเวอร์ซาก้าเนี่ยมันตลบร้อยเปอร์เซ็นต์ เก่งมากโอเคแคลิฟ่าเนี่ยตัวที่หน้าปกซ้ายมือ ตัวที่ ใช้งานได้ดีครับ ขาไม่ขาไม่ค่า ก็คงจะเกลือ ดูลักษณะ กำลังขึ้นธรรมดารีบกดเลย เอาไม่ได้อะไรครับ ก็อย่างน้อยก็ได้ได้เคลลิฟ้ามาเปิดเส้นทางก็ถือว่าโอเค ถือว่าแจ่มอยู่ครับ แต่ก็ยังเกลืออยู่แหละแค่เปิดเส้นทาง อยากได้ตัวใหม่อ่ะ ใช่ตัวใหม่ตัวที่ยังไม่เคยได้ อ่าโอ้ยอยู่ได้ เอาแปลงร่างครับ บูไม่ไม่บู แต่ก็มีรุ่น แอล อาร์ แปลงร่างครั้งแรกครับ แปลงร่างครั้งแรกไปจะเป็นอะไร แอล อาร์ ไหม อยากได้ แอล อาร์ ที่ผมยังไม่เคยได้ครับ ตัวไหนก็ได้ที่ยังไม่เคยได้ ตัวซ้ำไม่เอานะ ทีนี้ไปชาร์จหน่อยครับ ตัวนี้ก็พอใช้งานได้นะ โอ้โห เบบี้ ซ้ำ <laughs> เฮ้ย เอาแค่เส้นทาง ก็โอเคเส้นทางเบบี้เก่งนะเนี่ยเก่ง เมื่อเจอพวกอ่า พวกโกคูนะจำไม่ผิดเก่งมากเลยนะ ผมก็ได้เส้นทาง เป็นตัวที่สองแล้ว เมื่อเจอ อ๋อ ไฮบริดไซยันครับ เมื่อเจอพวก ไฮบริดไซยันจะเก่งมาก แล้วก็เพียวไซย่าด้วยอ๋อ มันจะเก่งเพิ่มก็เพิ่มพลังได้เจอเพียวไซย่ากับไฮบริดไซยัน ตัวนี้เป็นตัวเก่งครับตัวร้าย ก็ยังเกลือ เป็น อาร์ ก็จริงเพราะผมมีแล้ว ก็ยังเกลือ ถ้าถามว่าเกลือมันก็เกลือครับ แค่เส้นทางอ่ะ ถ้าเปิดเส้นทางแรกก็ถือว่าไม่เกลือนี่เปิดเส้นทางที่สองนั่น ถือว่าเกลือ ก็ยังไม่ได้ตัวใหม่อะไรเลยครับ อย่างน้อยก็ได้ แอล อาร์ ปลอบใจ โอ้ยจีจี้เออบทเส้นทางโอเค ตอนนี้เก่งนะเป็น ใส่ทีมแล้วสาวเก่งตัวซิลไม่ตาย โอเคบทเส้นทาง จีจี้ ไว้ซิลทำให้ตายจีจี้ ก็ยังเกลืออยู่ <laughs> ไม่ได้ตัวใหม่เลยเลย ได้ตัวเก่าๆอะ เอสามไหม อืมเอสองเกลือครับ รีบผ่านมาถึง รีบกดเลย คลิปจะยาวไป เกลือครับ ตามฟอร์ม อืม อยากได้ แอล อาร์ ตรงอื่นมากกว่า แต่ แอล อาร์ โผล่แล้วคงจะได้อีกตัวคงจะยากแล้ว ถ้าฟุกอาจจะได้อีกตัวนึงก็ได้ ไม่แน่ เฮ้ย หน้าตู้ครับ พิกโลกับโกฮัง หน้าตู้ ตัวไหนล่ะหน้าตู้ เยอะมากหน้าตู้ หน้าตู้เยอะมากครับ แต่ส่วนมากผมมีหมดเกือบหมดแล้วหน้าตู้ ในตัวที่ยังไม่มีอ่ะ อือหือ ตัวนี้ก็เก่งนะ Follower Attack อืม แต่ผมมีแล้วอ่ะ <laughs> ก็ ก็ยังเกลืออยู่อะ แต่ก็ไม่ค่อยได้ใช้งานเลย แต่เก่งครับ พอใช้งานได้ ตัว Lower Attack อ่า เอส อาร์ ครับ โอ้ อยู่พวัน บูไหม บูครับ โอ้โห เด็กโก้ เด็กโก้ โอ้ สองตัวแล้วนะ เฮ้ย เอล อาร์ โห สองตัว เอ็กโก้ เฮ้ย วิชมา วิชมาพี่ วิชกับท่านวิชกับ อ่า บิลไงมา ผมก็ลืมดูพี่ เฮ้ย โห ฟุกนะเนี่ย เอล อาร์ สองตัว จะช้าจะช้า เป็น โอเค ตอนนี้ผมยังไม่เคยได้ เอ็กโก้ เข้าไปใส่ตัวร้ายสีม่วง อืม โบแจ็ค อยากได้มานานแล้ว โบแจ็ค เก่งแล้วตอนนี้ โอเคนะ แอล อาร์ สองตัว Let's go Let's go Let's go จะโอเคนะ รอก่อน ตอนนี้ไม่เคยได้ครับ เป็นตัวที่ตีแรงครับ ถึก ตีแรงก็ถึกมาก ลิงจะอาจ ลิงอาจจะยากหน่อย แต่ว่า จะหาตัวลิงมันได้อยู่ ใส่ตัวร้ายสีม่วงได้อยู่ครับ ตีแรงก็ถึกครับตัวนี้ ผมเคยใช้อยู่ เก่งครับตัวนี้เก่งคุ้มครับคุ้มที่ได้มา แต่ แอล อาร์ น่าจะมาหมด <laughs> อาร์ อี ก็ถือว่าคุ้มนะ ถ้าได้อีกก็ดี <laughs> เฮ้ยฟุกเลย แอล อาร์ สองตัว ก็ถือโอเคได้ตัวที่ยังไม่เคยได้ เฮ้ยพิชิต้ามาอีกแล้ว อ้าว โอ้โหไม่แปลงนึกว่าแปลง เอส วี เอ็น อันทีเอส อาร์ ครับ อย่างน้อยหนึ่งตัว อาจจะเป็นตัวดีก็ได้ การันตีหน้าตู้อะ หน้าตู้ผมผมก็มีเยอะแล้วไง มีกับหมดแล้ว อยากได้ตัวซ้ำพอ อืมตอนนี้ผมไม่รู้สึกว่าได้นะ ตอนนี้ก็พอใช้งานได้นะเก่งครับเก่ง แต่เขาไม่ค่อยได้ใช้งาน เอาตัดมาคิดตัด นี่ผมมีเนี่ย เอ้ยผมยังไม่เคยมีเลยเพิ่งเคยได้ถือว่าโอเคอยู่ ตอนนี้ก็ จะแท็กดีเฟนได้หกเทิร์นครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะ ก็เก่งครับตอนนี้เก่ง ทีมยูเวอร์ซิกนะ สแต็กดีเฟนได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ หกเทิร์นถือว่าสแต็กถือว่าดีเฟนพอได้อยู่นะ ตอนนี้ เก่งครับตอนนี้เก่ง ผมไม่เคยใช้อาจจะแต่ดูจากคลาสสิกน่าจะเก่งเพราะมันสแต็กได้หกเทิร์น เทิร์นละ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่าสแต็กได้เยอะอยู่ อืมเกลือครับ อืมได้บทแจ็คมาถือว่าโอเคแล้วคุ้มค่าแล้ว อย่างนั้นก็ได้ตัวใหม่อะ มีตัวราสีม่วงผมก็ แจ่มขึ้นแล้วครับมีบทแจ็คมาช่วย เสริมพลัง โอ้โหแล้วก็ตัวซ้ำ <laughs> เกลืออีกแล้ว ตัวนี้เก่งครับแต่ว่าซ้ำได้ไปแล้ว ไปต่อ เหลือยี่สิบ เจ็ดใบครับ อืม น่าจะเกลือครับ เกลือแล้ว เสียสามไหม เกลือครับ เสียสองนี่เกลือ รีบไป คลิปจะยาว อีกสองนาที อีกสามนาที แอล ไอ ตัวไหม เฮ้ย ไปคิดต้ามีรุ่นนะ อืม ไม่แปลงครับ ระยะสามไหม อืม ระยะหนึ่ง เกลือ ทำระเบียบ ไป หนึ่งตัว สองสี่ครับ อืม เกลือ ไปเชื่อมโยงอะไรกันเลย ตัวเทนกับ เทนที่ทาง ไปไป ซ้ายขออะไรดีๆหน่อยเถอะ อย่างน้อยหน้าตู้ยังดี อืม เกลือ ปิดท้ายด้วยความเกลือ สามไหมระยะสาม สามไหม ไม่สาม ระยะสอง อืม เกลือครับ ก็ถือว่าไม่เกลือนะว่าผมได้ แอล อาร์ โปรเจกต์ มาถือว่าคุ้มค่ามาก เฮ้ย ทำตัวไหนเนี่ย สีฟ้า โอ้โห โคตรเก่าเลยเนี่ย โคตรกาก แล้วก็อาจจะมี อี ซี เอ อนาคตก็ได้ ไม่แน่ เดี๋ยวไปว่าเขา อ๋อ สีฟ้าตัวนี้ เก่งครับตัวนี้เก่ง เนี่ยเอาเส้นทางถือโอเค ตัวนี้เก่งนะ ตัวนกครับ ผมมีแล้วตัวหนึ่ง เอาเส้นทางตัวนึงก็โอเค ตัวนกลูกแก้วครับ ตอนนี้ก็ เก่งครับ แล้วก็ หมดแล้ว เหลืออันนี้ใบ ซิงเกิล อัพเปิดไป ใบหนึ่ง จะไว้ทำไม ใบเดียว นี่อาจจะได้ แอล อาร์ ไม่เดี๋ยวได้ อาร์ ฟุก เฮ้ย หน้าตู้ ถึงจะเป็นหน้าตู้นะ สิบแปดกับคูลินนะ เออหน้าตู้หน้าตู้ครับ เอ้ยฟุกเว้ยไปเดียวได้หน้าตู้ แอล อาร์ ว่ะ โอเคโอ้คุ้มค่านะ เคลตัวนี้เก่งมากครับเปอร์เซ็นต์ทาง โอ้ได้เคลกับเคลฟ้าเปอร์เซ็นต์ทางคุ้มค่าครับ โอเคก็จบกันไปแล้วครับ เดี๋ยวไปดูผลประกอบการก็ถือว่าคุ้มค่าครับสำหรับตัวฟรี ของฟรีได้ขนาดนี้คุ้มค่ามาก ดูผลประกอบการ อ่า ตอนนี้มาก็ถือว่านี่โบแซกครับถือว่าคุ้มค่าที่สุดแล้ว แล้วก็มี แอล อาร์ มาสองตัวก็มี อ่า เดวี่ แอล อาร์ ไป เดวี่พีต้า ตอนนี้ก็เปอร์เซ็นต์ทางตอนนี้ก็เปอร์เซ็นต์ทาง ตอนนี้ก็ไม่ค่อยจะใช้งานตอนนี้ก็ไม่ค่อยจะใช้งานตอนนี้ ตอนนี้เปอร์เซ็นต์ทางครับจีจี้เปอร์เซ็นต์ทาง นี่ก็ไม่ค่อยได้ใช้งาน สองตัวนี้ไม่ได้ใช้งาน ก็ถือว่าคุ้มค่าครับอืม เทปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจครับ กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับกระดิ่งขอบคุณมากครับสวัสดีครับ